มารวย ครับ น้องมารวยครับช่วงเที่ยงๆครับ มื้อนี้แดด ครึมๆอยู่แล้วครับฝนสิตกครับ ครับ จากที่ไปใส่มาด้วยครับวนไปวนมาครับ ไปแล้วครับ มารวยไปแล้วครับ ครับออกจากลงทางคุณมาทางพี่ครับ ทางคุณเป็นเป็ดครับ มารวยไปแล้วครับ <laughs> เตรียมเตรียมเตรียม เมื่อ ก่อนครับตะคริวกินมารวยครับ บ่แม่นมารวยเล่นนะครับมารวย อากาศมันหนาวครับ มารวยลงครับ โอ้โหเกิดอิหยังขึ้นครับ สะบัดหูไปสะบัดหูมา <laughs> สิจมน้ำครับ มื้อนี้ไคแน่ครับอากาศร้อนครับ มาแล้วครับ ถ้าปกติก็สิประมาณนี้ครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ค่อนข้างสิเมื่อยครับเพราะว่ามื้อนี้ลงไกลครับ ได้ขวดครับไป ก็ได้ขวดมากก็สิประมาณนี้ครับ เอามาตากแดดครับ เดี๋ยวขวดมาเล่นครับ บ่ยอมปล่อยเลยครับ 6 เดือนกว่าครับ ตัวใหญ่ครับ มารวยตัวใหญ่ น้ำหนักคาดว่าที่30กว่าโลแล้วครับ แต่ว่าตัวใหญ่อายุหน่อยครับ ก็สิเล่นบ่วะ <laughs> ลงได้หลายท่าอีหลี ปกติก็สิมักกัดของเล่นนะครับ พิทบูลส่วนมากก็สิประมาณนี้ครับ กัด นั่นกัดนี่ดีครับ ไปแล้วครับ ครับหลังจากมาบ้านครับ <laughs> มาพ้อหมู่ครับ เอาอีกแล้วครับ <laughs> เอา เลยครับ เอาอีกแล้ว ครับ เลย เอาอีกแล้ว เอาเลยเล่นนะครับ ครับเอาอีกแล้ว โอ้โห หมื่นครับหมื่นพื้นปูน อีกแล้ว อันนี้หมู่ครับหมู่มารวยครับ ก็สิประมาณนี้ครับ มักหยอกครับมักหยอก ขี้เล่นครับมารวย เล่นได้แต่กับตัวน้อยๆครับ ตัวดำน้อยๆครับตัวใหญ่เขา ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เขาบ่เล่นนำครับ ครับเอาเลยครับ เอา เล่นได้ครับ เอาอีกแล้ว นี่คือ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าสู้ไผบ่เป็นครับ ครับ ไปละไปหาผู้ใดก็บ่ได้ <laughs> เนี่ย เอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยมาเลย พิทบูลครับ <laughs> คำว่าอายุเขายังบ่หลายครับบ่รู้จักว่าคำว่า สู้เป็นจั่งใดครับรู้จักตั้งแต่เล่นอย่างเดียวครับ ครับ นี่เขาเจ้าอยู่หน่อยนะครับ มาหลายกว่านี้บ่เลยบ่มีหม้องสิอยู่ <laughs> ต้องหลบเข้ามาในบ้านครับ ครับตัวน้อยบ่มีปัญหาครับ <laughs> ตัวใหญ่เพิ่นหวงพื้นที่ครับ มารวย <laughs> หลังจากเล่นน้ำ <laughs> เข้าบ้านมาก็สิประมาณนี้ครับพ้อหมู่ครับ แต่ว่าหมู่บ่ให้เล่นนำครับ เอา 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 เอาอีกแล้ว ครับ <laughs> ด้วยความว่าอยู่แต่ผู้เดียวครับ บ่เฮ็ดมาด้วย เอาอยากเล่นครับอยากเล่นเพิ่นข้ามไปแล้วครับข้ามไปคนละฝั่งครับ มารวยสิบ่กล้าข้ามไปครับ สิอยู่แต่ฝั่งนี้ครับ มาอีกแล้ว <laughs> เมื่อยครับเมื่อย ทั้งเล่นทั้งว่ายน้ำครับ เลยค่อนข้างสิเมื่อยครับ เหนื่อยไวครับครับเอาอีกแล้ว <laughs> ครับ <laughs> ตัวที่หยอกกับมารวยนี่บ่ อ้วนนะครับ ส่วนมารวยนี่คนละไซส์เลยครับ ครับอันนี้คือหมู่ครับ <laughs> ตัวน้อยๆครับครับเอาอีกแล้วครับ <laughs> ครับเอาอีกแล้ว ครับมารวยครับ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> ครับ จักสิอยู่ไสมารวยโหนหวยอยู่ เอาอีกแล้ว <laughs> แต่ว่ากำลังนี่หลายครับ โอ้โห มารวยมันก็สิเห็นเฮาครับ เออ เออเอา เอา มารวยมันก็สิเห็นเฮาครับ ปกติสิบ่เห่าเลยครับมารวย ครับ อยู่ห่างๆครับ เมื่อยครับเมื่อย ครับผมรัดคอหมูย่างครับวันนี้พาน้องมารวยออกช่วงเที่ยงๆครับ แดดร้อนครับ อ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ